สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันนะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนวันนี้วันจันทร์ที่ 19 นะครับ อัดเร็วนิดนึงนะครับเช้านี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมี งานที่ทำงานนะครับเขาโทรมาแต่เช้าเลย อ้าวเป็นว่าบิทคอยน์นะครับเมื่อวานนี้ มีสัญญาณซื้อเหรอเนี่ยตอนประมาณ6โมงเย็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงใน6โมงเย็นนะครับก็ ขึ้นสัญญาณว่าเอ้ย Machine Learning บอกว่า ซื้อเถอะเพื่อนนะครับแต่ปรากฏว่ามันขึ้นไปแล้วมันก็ยืนไม่ไหวนะ6โมงเย็นนะครับเดี๋ยวมาดูแอบดูแท่ง6โมงนะครับ โอ้โหเกือบปลายสไปค์เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 60,000 คือ ตอนนี้นะครับก็ เรียกว่าราคานะครับมันพุ่งขึ้นมาเนี่ยมาเทส 60,000 แล้วเรียบร้อยแต่ปรากฏว่ามันยืนไม่ค่อยจะไหวนะครับ นี่นะเดี๋ยวเปิดกราฟอันนี้ให้ดูนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ที่คำนวณคร่าวๆไป ว่าประมาณเที่ยงๆนะครับก็ช่วงเที่ยงเนี่ย นี่แหละนะใกล้ๆเที่ยงนะมันก็วิ่งขึ้นไปแถว 60,000 นะครับแล้วก็มีตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับมันก็ขึ้นไปทำไฮอยู่ที่ 60,000 60,000 กับประมาณ200 นิดๆนะครับ ใกล้เคียงนี้นะครับก็ เรียกว่าตอนนี้หลุดนะครับหลุด EMA 21 ลงมาแล้วนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับก็สันนิษฐานคร่าวๆได้ว่านะครับตรงนี้มันน่าจะมีการทุบย่อไม่รู้รุนแรงขนาดไหนนะครับเช้านี้เนี่ยจะปิดแท่งวีคด้วยนะครับก็อาจจะรูดลงมาค่อนข้างแรงนะครับเนี่ยในช่วงประมาณตี 4 ตี 5 6 โมงช่วงนี้นะครับ ขึ้นไปทีหนึ่งแล้วก็รูดลงมาค่อนข้างแรงเลยนะในตอนนี้นะครับก็เป็นสัญญาณคล้ายๆโซนนี้นะครับ อาจจะมีคลื่นลงชุดหนึ่งนะครับไม่รู้ความลึกขนาดไหนนะครับเราก็มาลอง พิจิตกันเล่นๆก่อนนะครับ ว่ามันควรจะไปตรงไหนได้บ้างนะครับถ้ามองตรงนี้เป็น A B C ตรงนี้กลายเป็น X นะครับ เป็น large X wave นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น A B C นะครับก็จะออกแนวว่ามันจะเป็นขาที่อาจจะหลุดโลลงไปนะครับไปอยู่แถวๆตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นจังหวะให้ซื้อได้นะครับตรงนี้มันมองได้ทั้ง2รูปแบบแหละนะครับว่าเอ๊ะถ้าตรงนี้มันจบแล้วนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นขา B อย่างที่ผมว่าแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดเรามารับโซนนี้เนี่ยก็คือวาง stop loss ไว้ที่ตรงขา B ตรงนี้นะครับ scenario นี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ชุดคลื่นย่อยนะครับ มันก็ พอจะกาวๆนะครับว่าเป็น 1 2 3 แล้ว 4 ตรงนี้ค่อนข้าง complex ยิงขึ้นไป 5 นะครับ ประมาณนี้เนาะตัวนี้ชุดนี้เป็น A B แล้วก็เดี๋ยวทำลง C นะครับ หรือไม่ก็ตรงนี้ลงเป็น A แล้วก็ sideway เป็น B แล้วก็ลง C ขาหนึ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น scenario ของคนที่เป็นสายมองขึ้นนะครับ คิดว่าตรง 56,000 เนี่ยจบแล้วนะครับ แต่ถ้ามันจะพลิกล็อกไม่จบนะครับ กลายเป็นว่า เอ๊ะ ชุดนี้เนี่ยมัน ที่เป็นคลื่น B เนี่ย ถ้าเกิดมันมาจบตรงนี้ล่ะนะครับ มันจะเป็นรูปแบบยังไงได้นะครับ ก็ จะมองเป็นเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ เป็น A B C X A B แล้วก็ขา C เนี่ยใหญ่ๆ อาจจะฟึดลงมาแรงๆ ช่วงใกล้ๆนี้แหละนะ เนี่ยช่วงที่จะถึงนี้แหละนะครับ ช่วงจะปิดวีคด้วยนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราจะมาตีขาลงกันเป็นชุดเป็นอย่างเงี้ยครับ A ตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้เป็นขา B แล้วก็ลง C ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาตีกันดูนะครับว่า มันพอจะมีเป้าเสียวๆตรงไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็ โอ้โห เดี๋ยวนะ อินดี้มันกระจุกมากเลยนะครับ รู้สึกจะเปิดเยอะไปหน่อย <laughs> อ่ะโอเค กระดาษทดเรามันดูรกรุงรังเหลือเกินนะครับ ตีตรงนี้นะครับ ลงมาใส่ A ตรงนี้ชุด A เนาะ A A B C อ่ะ ตรงนี้นะครับ โดยประมาณ ก็ ขาลงมานะครับที่น่าสนใจนะครับ ผมว่าถ้าออกท่านี้นะ 52,400 นะครับ ถ้าเกิดมองแง่ร้ายนะครับ ลงแรงปื๊ดเหมือนรอบที่ผ่านมานะครับ เนี่ยปื๊ดชุดนี้นะครับ ลงมาเหมือนปื๊ดชุดนี้นะ ก็เนี่ยปื๊ดลงมานะครับ อาจจะอยู่แถวแถว 52,400 อันนี้คือเป้าที่1นะครับ แล้วก็จะมีเป้าลึกอีกอันหนึ่งนะครับ 48,000 นะครับ ก็คือลงไปหลุดโลเดิมนะครับ หน่อยๆนะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็ถือว่าถ้าลงไปถึงขั้นนั้นเนี่ย ก็ถือเป็นการจบคลื่นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นชุดคล้ายๆตรงนี้นะครับ คล้ายๆตรงนี้ก็มันจะลงไม่ค่อยลึก แต่ตรงนี้นะครับ มันจะมีข้อต่างอยู่ก็คือตอนขาขึ้นกลับไปตรงนี้มัน break high ตรงนี้นะครับ พอมัน break high ตรงนี้ เวลามันย่อคืนกลับมา มันก็เป็น C ที่แบบขา C ลงมาที่ไม่ได้ลึกนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปมันก็ยังไม่ได้เบรกตัวยอดชุดสักชุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะครับ ใน time frame day เนาะเนี่ยชุดเนี้ยแนวต้านสำคัญตรงนี้ ถ้าเกิดเบรกขึ้นไปได้ก็คือคลื่น B ก็จะเป็นคลื่นปรับที่จบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยัง question อยู่นะ โอ้โห อึนมากเลยนะครับ ก็มีเป้ามาตรฐานนะอยู่ที่ 55,000 เป้าแบบ พอประมาณนะอยู่ที่ 52,000นะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ 52,400 นะครับ แล้วก็ 48,000 เป็นเป้าไกลนะครับ ก็ลองมาลุ้นๆกันดูนะว่ามันจะลงมาถึงระดับไหนนะครับ ถ้าเป็นรูปแบบ correction ที่ B ยังไม่จบนะครับใน scenario นี้น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ลงมาอาจจะมาลึกนะครับ ใครที่มีของอยู่ก็อาจจะมือขาดนะตรงนี้ เพื่อลองสังเกตดูนะครับว่าตรงนี้นะมันเริ่มรูดลงมาหลุด 59,000 แล้วนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยตอนเริ่มเปิดคลิปนะอยู่ประมาณ 59,200 นะครับ ตอนนี้เหลือ 58,900 นะครับ ก็มีโอกาสนะที่มันจะปื๊ดลงมาปื๊ดลงมาเลยนะ ในช่วงจังหวะนี้แหละนะครับ แท่งมันยังไม่ปิดนะมาดูแท่ง day กันดีกว่านะครับ อันนี้มองในชุดคลื่นย่อยให้ดูก่อนเลยนะครับ แท่ง day ของเช้าวันนี้นะครับ ถ้าเกิดปิดอย่างนี้เนี่ย มันก็จะเป็นเสี้ยนหนามนะครับ ด้านบนนะครับเนี่ยนะเพื่อนๆก็คือไป test EMA 21 นะครับ วิ่งต่อไม่ไหวนะ หน้าตาคล้ายๆแท่งนี้เลยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เป็น hammer บน hammer เหมือนค้อนทอจิ้มล่างนะครับ แล้วถ้าปิดเข้มๆเต็มแท่ง หรือ ปิดเป็นแบบกลืนแท่งก่อนหน้านะครับ ปิด 58,800 นะครับ ปิดต่ำกว่า 58,800 ก็ จะมองเป็นไม่ดีนะครับ น่าจะลงปื๊ดลงมานะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะ แต่ว่า ดูทรงไม่ค่อยจะดีนะครับ ถ้าเกิดให้ผมมองนะครับ ก็ รอลุ้นกันดูนะครับเพื่อนแท่ง day ดูไม่ดีนะครับ มาดูแท่ง week กันบ้างนะครับ โอ้โห แท่ง week นะครับ เป็น doji ปิด doji เลยนะครับ doji แถม trend time frame day เนาะเป็นเทรนลงนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าแท่ง week ถัดไปนะ มันจะแดงว่ะ <laughs> เว้นแต่ว่านะครับในระดับ day เนี่ยมีในระหว่าง week นะครับ แท่งถัดมานะ อาจจะลงไปปื๊ดแล้วก็ดึงคืนกลับมา ถ้าปิดเขียวแบบ กลืน เหนือประมาณ 60,000นะ ก็จะกลายเป็นดีนะครับ ตอนนี้ก็ดูไม่ค่อยท่าจะไม่ค่อยดีเลย นะครับเพื่อน ก็รอลุ้นกันต่อนะครับ ถ้าเกิดแท่ง day แท่ง week นะครับ เป็น doji อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ doji มันยังเป็นเขียวอยู่นะครับ ถ้าเกิดปิดต่ำกว่า 58,700 นะ จะกลายเป็น doji แดงนะครับ ก็จะดูไม่ค่อยดีอีก1ดีกรีนะครับ อันนี้ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ ก็ นักเทรดสาย long ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เจอแท่งพวกนี้ไปเนี่ยก็มีความเสียวนะครับ เสียวแท่งหน้ามันจะแดงปื๊ดใหญ่นะครับ แต่ก็เอาเป็นว่า ใจเย็นๆก่อนนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเข้าเนี่ยเราก็ต้องคำนวณ ความเสี่ยงไปแล้วนะครับ ก็ต้องรับให้ได้นะครับ สิ่งที่เราคำนวณกันไป <laughs> โอเคครับ ท้ายคลิปนะครับ สรุปง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับว่า ตัว time frame week กับ time frame day นะมันจะดูแบบไม่ค่อยดีนะครับ time frame week เนี่ยถ้าปิดราคาปัจจุบันตอนที่อัดคลิปนะครับ มันก็จะเป็น doji นะครับ แล้วก็ time frame day เนี่ยมันจะเป็น hammer ลงด้านล่างนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าแท่งถัดมาเนี่ยมันจะลงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีความอึนประมาณหนึ่งเลยนะครับ ว่ามันจะลงหรือมันจะขึ้นนะครับ แต่ว่าแนวโน้ม week กับ day เนี่ยดูเหมือนจะเป็นแท่งลงนะครับ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนที่จะซื้อนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ อาจจะต้องย่อย time frame ลงไป หรือว่าถ้าจะซื้อก็ซื้อแบบเบาๆพอนะครับ อย่าไปกดแรงกดหนักนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ firm นะว่ามันจะขึ้นนะครับ อย่างที่ผมว่าไปเนาะมันจะ firm เมื่อมันเบรก60,000แล้วไปยืนไหวนะครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะครับ ทั้ง Everyday Trade แล้วก็ PT Computer ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม